สวัสดีครับครูต้นครับ
ครูปามค่ะ
ครูปาค่ะ
กลับมาพบกับคุณครูทั้ง3คนในการแจกอาหารและแบบฝึกหัดในช่วง วิกฤตโควิดในเดือนพฤษภาคมรอบที่2จำนวน9วันทำการนะครับและอาหารในรอบที่2มีอะไรบ้างเรามาให้ครูปามแนะนำกันเลยนะครับ
ค่ะรอบนี้นะคะกล่องพัสดุที่เราบรรจุอาหารนะคะมีทั้งหมด7อย่าง อย่างที่1นะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน10ซองค่ะ อย่างที่2นะคะกุนเชียงจำนวน500กรัมค่ะอย่างที่3นะคะหมูฝอย อย่างที่4นะคะปลากระป๋อง แล้วเราก็มีอาหารว่างนะคะที่รวมไปอยู่ในกล่องนะคะคือยูโรคัสตาร์ดเค้กจำนวน1กล่องค่ะ แล้วก็น้ำวิตามินซีนะคะ แล้วรอบนี้นะคะเราใส่นมโรงเรียนเพิ่มให้จำนวน7กล่องอยู่ในกล่องพัสดุของเราเนื่องจากพื้นที่ว่างเราจึงมอบนมโรงเรียนเพิ่มเข้าไปนะคะ
ค่ะสำหรับครูปานะคะวันนี้ครูปามีเมนูการปรุงมาม่ามานำเสนอนะคะค่ะจะเป็นมาม่า สมุนไพรออนเซ็นนะคะก็จะมีมาม่า ตะไคร้ ใบมะกรูดต้นหอมข่า มะเขือเทศไข่ลวกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำแบบไหนขั้นตอนแรกนะคะเราใส่ สมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะคะลงในกระทะที่มีน้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่สมุนไพรลงไปเลยนะคะ ที่เราหั่นไว้ ต่อไปก็จะเป็นการ ฉีกซองมาม่าค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมีเครื่องเราใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องมาม่าลงไปค่ะ ถ้าน้องทานเผ็ดได้ก็ใส่พริกนะคะถ้าน้องทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ที่เราเสนอเมนูแบบนี้ก็อยากให้สอดคล้องกับช่วงนี้นะคะเพราะเป็นช่วงโควิดสมุนไพรจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเพื่อป้องกันการเกิดไข้หวัดได้นะคะ ทีนี้เรามารอน้ำเดือดนะคะ หรือคุณแม่สามารถทำเป็นรสต้มยำก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูสำหรับน้องที่ไม่ทานเผ็ดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่มาม่าลงไปค่ะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของสมุนไพรขึ้นมานะคะ ถ้าน้องไม่ทานสมุนไพรเราก็ไม่ต้องตักใส่จานเพราะเราจะได้น้ำที่ออกมาจากสมุนไพรในการที่เราต้มแล้วนะคะ นี่ก็รอเดือดนะคะ สำหรับผู้ปกครองหรือคุณแม่ผู้ปกครองหรือครอบครัวไหนที่มีเมนูที่ ดัดแปลงมาจากของที่เราส่งไปให้ก็สามารถนำมาแชร์บอกต่อกันได้นะคะ มาม่าสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊ส ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะไข่ลวกที่เราเตรียมไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าบ้านไหนมีสาหร่ายนะคะของครูปาจะเติมสาหร่ายลงไป อันนี้ที่ครูปาใส่เป็นสาหร่ายนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูบะหมี่สมุนไพรออนเซ็นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเมนูของหมูฝอยค่ะปกติหมูฝอยที่เราส่งให้นะคะมันเป็นหมูฝอยที่สำเร็จรูปแล้วสามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้าได้เลยนะคะแต่วันนี้ครูปามีเมนูสำหรับหมูฝอยมาให้ดูนะคะก็คือจะเป็นลาบหมูฝอยค่ะเราไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีทำเป็นอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะก็จะมีหมูฝอย น้ำปลา มะนาว ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชี ข้าวคั่วพริกสดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามาทำน้ำปรุงกันก่อนค่ะ น้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวค่ะ2ช้อน ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ1ช้อน คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วเราใส่ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เสร็จแล้ว เราใส่หมูฝอยที่เราเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เรามาคนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้าที่แล้วนะคะเราก็ใส่พริกค่ะ ถ้าน้องไม่ทานเผ็ดไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ครูปาใส่ให้ดูเป็นสีสันค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ พอคลุกเสร็จแล้วก็ตักใส่จานค่ะ ค่ะตักใส่จานเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้เรื่องสมุนไพรด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ สมุนไพรมีประโยชน์นะคะสำหรับช่วงนี้ช่วย สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ โรยหอมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเมนูเล็กๆน้อยๆที่ครูปานำมา บอกต่อนะคะในการปรุงอาหารหรือผสมผสานระหว่างอาหารให้เข้ากับช่วงยุคโควิดค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะครูปามขอฝากให้ผู้ปกครองและนักเรียนช่วยกันดูแลสุขภาพโดยการสวมแมสล้างมือบ่อยๆและเว้นระยะห่างแล้วอย่าลืมดื่มวิตามินซีที่ส่งไปให้นะคะเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเองเพื่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
และนี่ก็เป็นสิ่งดีๆและความห่วงใยจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาที่มอบให้แก่นักเรียนทุกๆคนนะครับในวันนี้ครูต้น
ครูปาม
ครูปา
ทั้ง3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ